เก้า มนุษย์ที่สุดในโลก
หนึ่ง
หน้าอกใหญ่ที่สุดในโลก แอนนี่ ฮอคกินเทอร์เนอร์ จากสหรัฐอเมริกา เป็นสาวผู้ที่มีหน้าอกธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุด โดยวัดขนาดได้ถึง เจ็ดสิบ นิ้ว และไซส์ของขนาดชุดชั้นในของเธอคือ หนึ่งร้อยสอง ซีซีซี สอง หนวดยาวที่สุดในโลก รามซิง ชัวฮาน จากอินเดีย ครองสถิติโลกหนวดยาวที่สุด โดยวัดความยาวของหนวดได้ถึง สี่จุดสองเก้า เมตร หรือประมาณ สิบสี่ ฟุต โดยเขาต้องนวดน้ำมันให้หนวดและล้างทำความสะอาดทุกๆ สิบ วัน สาม จมูกใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าหากคุณคิดว่าโน้ตอุดมมีจมูกที่ใหญ่แล้ว แต่คงไม่เท่ากับชายคนนี้ เมเมตโอซิเร็ก จากตุรกี ผู้ครองสถิติจมูกที่ใหญ่ที่สุด โดยมีขนาดถึง สามจุดสี่หก นิ้ว หรือประมาณ แปดจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตร สี่ ผมยาวที่สุดในโลก ทรานวานฟาง ชายชราชาวเวียดนาม เคยตัดผมครั้งเดียวในชีวิตสมัยเขายังเป็นเด็ก ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ล้มป่วยลง และโทษว่าเป็นเพราะการตัดผม หลังจากนั้นเขาจึงไม่ตัดมันอีกเลย ซึ่งผมที่วัดได้มีความยาวถึง หกจุดแปด เมตร ตอนเขาอายุ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่เขาเสียชีวิตพอดี ห้า ทำตาถลนออกมาได้มากที่สุดในโลก คิม กูดแมน หญิงสาวจากชิคาโกสามารถถลนตาออกมาได้จนเกือบหลุดออกมานอกเบ้า โดยลูกในตาที่หลุดออกมาวัดระยะได้ถึง สิบสอง มิลลิเมตร ความสามารถพิเศษนี้เธอพบมันโดยบังเอิญในวันที่เธอถูกตีที่ศีรษะด้วยหน้ากากฮอกกี้ ทันใดนั้นตาเธอก็ถลนออกมา นับตั้งแต่นั้นเธอก็สามารถควบคุมลูกตาให้ออกมาได้ตามต้องการ
หก
เอวใหญ่ที่สุดในโลก วอลเตอร์ ฮัตสัตจากนิวยอร์กเป็นผู้ครองสถิติมนุษย์ที่มีเอวใหญ่ที่สุด โดยวัดความยาวรอบเอวได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า นิ้ว หรือประมาณ สามจุดศูนย์สอง เมตร โดยเขามีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปอนด์ ซึ่งถือเป็นอันดับที่สี่ของมนุษย์ที่เป็นโรคอ้วนที่มีน้ำหนักมากที่สุดของประวัติศาสตร์การแพทย์ ปัจจุบันเขาเสียชีวิตแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ็ด ปากกว้างที่สุดในโลก ฟรานซิสโก โดมิงโก โจอาควิม จากแองโกลา เป็นชายผู้ที่มีปากกว้างที่สุด โดยเขาสามารถอ้าปากได้กว้างถึง สิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งนักวิจัยจากกินเนสบุ๊กพบเขาจากคลิปใน YouTube และใช้เวลาค้นหากว่า สอง ปี จนนำเขามาบันทึกสถิติโลกนี้ได้สำเร็จ แปด ตัวเล็กที่สุดในโลก เจโยติ อาเมส นักเรียนสาวชาวอินเดียอายุ สิบแปด เป็นผู้ครองสถิติหญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก โดยมีความสูงเพียง หกสิบสองจุดเจ็ดสี่ เซนติเมตร ส่วนฝ่ายชายสถิติตกเป็นของจันดารา ดานกี ชายชาวเนปาลผู้มีความสูงเพียง ห้าสิบสี่จุดหก เซนติเมตรเท่านั้น เก้า ตัวสูงที่สุดในโลก โรเบิร์ต เพอร์ชิง วัตโล มีชีวิตอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยเขาได้รับการบันทึกว่าเป็นมนุษย์ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่มีการพิสูจน์ได้ โดยเขามีความสูงถึง แปดฟุต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว หรือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร และหนักถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งเขาได้เสียชีวิตเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี จากการที่ร่างกายเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากต่อมใต้สมองทำงานผิดปกติ และระดับฮอร์โมนในการเจริญเติบโตสูงกว่ามนุษย์ทั่วไป